สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
ค่ะวันนี้มาพบกับช่อง น้องต้นข้าว
น้องต้นน้ำกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่
มาทำอะไร
มาแก้บนแล้วก็มาเดินเที่ยวด้วย
มาเที่ยวด้วย เอาไปไปหาที่แก้บนไป
ตอนนี้คือเขาย้ายที่แก้บนแล้วเราหาไม่เจอกัน
หนูเรียน
เอาเดี๋ยวไปดู โคตรใหญ่โคตรร้อน
ร้อนตับแตก
อืมไป เดี๋ยวไปดูไปตรงนี้แหละ เราบนประทัดไว้กี่นัด
แสนแสน
แสนอะไรแสนนัดกับแสนเสียง ที่เอาประทัดมาส่งยังไม่รู้
เขาเขารออยู่แล้วเขาบอกมา
อุ้ย แม่
โอ้รองเท้าเปลี่ยนสีอ่ะเป็นสีขาวแล้วเดี๋ยวบอกที่แสงอ่ะ
แป๊บนึงรองเท้ามันเลียสายอะพอ
เขาสร้างใหม่แล้วนะ
สั่งฟ้า เอาไปเร็ว ไป ตรงนี้ดอกไม้ธูป ถึงแล้วเหรอ
เจอแล้ว
ไหนพี่อยู่ไหน
เจอแล้วครับ
นู่นพี่รออยู่แล้วสวัสดีพี่ด้วยน้ำข้าว ไปดูดิ ไปดูต้องทำอะไรบ้างไปอ๋อก็แย้มตรงนี้แล้ว
โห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 
ไปดูประทัดพี่นะเตรียมมา
ปีที่แล้วโคตรร้อนอ่ะ
เออดีกว่าตรงนี้ใกล้ๆเดี๋ยวจุดตรงนั้นเลย
ไม่แต่แต่วันนี้ก็ร้อนเหมือนกัน
พอจุดพอจุดเสร็จแล้วก็กลับเลย
นู้นซาเล้งดูซาเล้งเข้า
เดินเที่ยวก่อนมีน่ารักจัง
เดินได้เข้ามาถวาย
งั้นของเด็กเลย
นี่ประทัดเรา
โอ้ เยอะ ทั้งหมดเลยเหรอ
เยอะไหม ของเราหมดเลย ของเราหมดเลย
สิบเอ็ด
เดี๋ยวถ่ายต่อเลย
ทั้งหมดทุกคันเลยนะครับ
เอาไปเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยเร็วๆโน่นที่แม่โน่น
หนูเลือกสีชมพู
นะครับแล้วสำหรับผู้ที่
เร็วๆ
เพิ่งเดินเข้ามา ด้านขวามือท่านนะครับจุดธูปขอพรไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ด้านขวามือของท่านนะครับ จุดธูปขอพรใส่ดอกไม้นำไปวางไว้ ในพานนะครับ
ไม่ของเราขอพรเราทำเองให้แม่ไปแก้บนก่อน
ส่วนทองที่ถืออยู่ก็
ไม่เป็นไร
ปิดทองให้พระให้เสร็จก่อนนะ
โอ้ตามตามพ่อนี่เหรอ
แล้วก็จะปิดทองให้ไข่เด็กวัดเจดีย์
แต่หนูถือยากมากเลย
นั่นคือวิธีการ
ถือเลยสองมือเลยแบ่งเลย
ขอพรให้ไข่เด็กวัดเจดีย์
นี่จุดตรงนี้
ครับขอแจ้งไปยังเจ้าของรถอีกครั้ง
ว่า
เอาถือให้พ่อเดี๋ยวพ่อจุดเลย
นะครับ รถทุกคันนะครับ
ไม่เป็นไรหนูจุดเป็น
เออเอาจุดเลย
ที่จอดอยู่หลังร้านนะครับ
อันนี้เอาเอาเอามือเข้าไปเลย
เมื่อวานหนูจุดเองไม่กล้า
กรุณาถอยออกด้วยนะครับ เพราะตรงนั้นต้องใช้พื้นที่ขึ้นเต็นท์
มือเข้าไปเลยเออเอาติดติดกันเออ
ขออภัยด้วยนะครับขออภัยในความไม่สะดวกของท่าน ครับเจ้าของรถ
ติดไหม
ถ้าได้ยินเสียงนี้
ติด
วีเลยวีเออบัตรบัตรเดี๋ยว
แล้ว ถ้ารถท่านจอดอยู่
บัตรบัตรเดี๋ยวมันก็ติด
หลังร้านนะครับ ขอกรุณานะครับให้ถอยออกด้วย
เออบัตรบัตร
ติดแล้ว
อ่า นะโมตัสสะ
ค่ะ
ภะคะวะโต
ค่ะ
สามรอบ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โต สัมพุทธัสสะ
อ่าแล้วก็อิติอิติ
อิติอิติ
กุมารไข่เจดีย์ จะมหาเถโร
อิติ สมัฏฐาทีโร
ลาภะลาภา
ตากะ ปะจา
ภาวันตุเม
ภวันตุเม
อ่าแล้วก็ขอพรเลยทีนี้ ไปปักไว้เลยไป ไปปักไว้เลย ไม่เป็นไร
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ปักสูงๆเลยนะ
ปักไว้เลยที่พ่อมีแม่นิวเลย นี่ นี่ที่พ่อมีก็เราไม่ต้องเสีย นี่เลย
แล้วเสียบไว้ข้างๆกันสิ
ไปส่งไปบน
จะมาเสียบไว้สูงมากเสียบให้ไหม จับ
อืม
เสียบสูงไหม
ได้แล้วแต่เลยรูไหนก็ได้
หรือเสียบสูงนู่นเลย หรือเสียบสูงมากเลย
ไปพอเจ็บสีเงินด้วยหรอพ่อ
หนูก็เสียบ หนูจะเสียบอันสูง หนูเสียบสูง
อืม ไป เอาไปไปเดินเที่ยวไป
แล้วอันนี้
นี่ไปแปะที่รูปตาไคร่เหรอ
เอามาทำไม
นี่แปะที่รูปตาไคร่แปะนี่เนาะ อะไรอ่ะตาไคร่นี่อันพระนี่ อะไรทองเหรอ ตกอีกแล้วก่อนเนาะเอาของพ่อเอาของพ่อ
ไปเอาใหม่ได้ไปเอา
ไม่เป็นไรเอาของพ่อเอาไปไปแปะดูมา นี่แปะได้หมดเลยรูปตาไคร่นี่ ไป
ตรงนู้นอ่ะหอย
แล้วแต่เลยแปะอย่างไรก็ได้ไปเอาที่แปะถึงนั้น มา
พ่อฟังหน่อยได้ไหม
ไอ้หนูไม่ตั้งอ่ะหนูตั้งได้เลยไปตั้งเลยเอาไปไหว้ตาไคร่ก่อน นั่นตั้งตรงนั้น ไหว้เดี๋ยวตั้งเลยไหว้ตาไคร่ ตั้งมันสับอ่า
ตั้งไว้กับแม่เลยละกัน
เฮ้ยจิบเลยเออเก่ง เอาตั้งดอกไม้ก่อน นะข้าไปองค์จริงก็ได้เนอะองค์องค์องค์ของแท้เลย ไปนั่นไหม องค์นั้นก็ได้ไป แปะที่ขาอะไรก็ได้
ไปเอานู้นด้วยคนเยอะ
เออองค์ไหนก็ได้ องค์นี้ น้ำองค์เล็กๆก็ได้นี่ แปะเลย กดไปเลยเออ ปิดไหมเออ ไป พี่เข้าแปะองค์นู้นเลยพี่เข้า พระบ้างก็ได้พระบ้างก็ได้
ให้คืนแล้ว เออจะให้คืน
แล้วเราก็เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปดูคนที่ว่าแกะสลักไอ้ไข่จริงขึ้นมานะครับ
ได้ได้มีอันนี้ไหม
เอาเข้ามา
เอามานะ
ไปเลย
องค์ไหนต่อ
พระก็ได้พระก็ได้
หาพระดีกว่า
พระก็ได้ อืม อืมเหลืออีกไหม ไปไปแปะเอาองค์นู้นด้วยเขาไม่ใช่ใช้มือน้ำเขาใช้ที่เหมือนไปข้าวเนาะแล้วก็ดะนู่นเห็นไหมเมื่อแม่โดนมือเห็นไหม
เหลืออีก เอาไม่ทันแล้วอ่ะ
แปะเลยเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาไปดูไปพ่อพาไปดูนู้นไป ไป อ้าวพ่อพาไปดูองค์คนที่คนที่แกะสลักไอ้ไข่ขึ้นมาคนแรก
ยังไงอ่ะ ไหนอ่ะ
อันเลยดู
ไหนอ่ะทำยังไงให้มันติดยังไง
นั่งอยู่เนาะ อันเลยเอาดาบนั้นไปเลยเดี๋ยว
คนไหนคนที่นั่งอะเหรอ
เอามือก็ได้ไหม ไป อ่า
หนูไปแปะนะ
นี่เลยคนที่แกะสลักไอ้ไข่
หนูแปะได้ปะ
ได้ไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปแปะเลย
โอ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรแปะเลยแปะที่เหลือก็ได้ นี่เลย คนที่แกะสลักไอ้ไข่ขึ้นมา
โอ้เกี่ยวไปเนี่ยไม่เป็นไร
ไป ไปเร็วออกไป ไปเดินเที่ยว
อ้าว ที่ไหนนั่นนี่ที่ไหน
เนี่ยของใคร
ไม่เป็นไรไม่ต้องเขาของเขาของเขาไม่ใช่ไปเก็บ
ปิวตก
ที่ไหนอ่ะ
ไปไม่เป็นไรหมดยัง หมดยัง
ไม่ดอก หมดแล้ว
อืม แต่อ่อยก็ได้หน่อยเนาะข้าวเนาะ
ไปเดี๋ยวๆออกไปนู่นที่บอกตรงกลางเตรียมทีไหมเตรียมทีไหม โดดพี่ก็นั่งอยู่เลย อืม ได้เอาเร็วทำมือแปะเลยว่าลูกแม่ทำมือแปะเลยทำมือแปะเลย
ได้หุบพระ
ไม่หมดอีกเหรอ
กำหยิบมาสองสามปึก
เอา
เอาหนูตกตรงไหนอะไม่เป็นไรไปหยิบได้อีก เอาเอาเร็ว น้ำไหมน้องข้าวให้น้องแผ่นที่หมดยัง
หมดแล้ว
เอาไปเลยไปหยิบใหม่เลย เอาไปนั่งตรงนี้ก็ได้สู้ถ่ายรูปกับตาใครไป เอาน้ำไปนั่งเลยลูก นั่งยอง ข้าวตรงนี้เลย ตรงกลางนี้ลูก ข้าวตรงกลางนี้ ข้าว ตรงนี้ไม่เป็น ค่อยทิ้งค่อยทิ้งทั้งมา จับดีๆจับดีๆน้องไม่เป็นไรพี่เขานั่งอยู่ เย้ สุดยอดข้าวน้ำ ไปเลยว่าตามไหม สุดยอดจริงพวกนี้ ตัวแรงตัวแรงครับตัวแรงครับแรงทางโค้งครับ ไก่เยอะมากเลยสไปเดอร์แมน หายไปเจอที่ไหนเนาะ ถ่ายตรงนี้ดีกว่านี่ เอาเปรียบได้แต่เดิมนี่ได้เห็นดอกตัดเบิกตัด ชอบไหม ชอบไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาจัดให้พี่เอาจัดให้ นี่ได้เลขมา ไปเดินดูไก่ที่ที่เขาถวายไป
เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูของหนู
ไปดูไปดูหนูปล่อยไว้ตรงไหนไปดูดิตามมาดูหน่อย ปล่อยไก่ไว้ตรงไหนอยากเห็น
นู่นหน้าสุดเลยเด่นกว่าเพื่อนหน้าเด่นเด่น
บอกไม่ได้น้ำเลยอืมยืนที่ต้นน้ำ ไหนดูรถดูรถ ไหนไปไหนจำได้ จำไม่ได้เลย ต่อสู้เอาอยู่ใกล้ใกล้ละโหไปก็เป็นพ่อนะพ่อ
ไม่ปล่อยตรงนี้ ไก่มันร้อนเลยเดี๋ยว
ไม่เด่นกว่าเพื่อนไงจะได้จำได้
เดี๋ยวมันร้อนไงเดี๋ยวไก่หัวร้อนเดี๋ยวบดเด็ดมา
ไม่เป็นไร
อย่างเยอะ ปีหน้าหาย
มีหน้าหาย
เอาถ่ายที่ไก่นี่สวย นี่ตรงนี้ยืนตรงกลางๆนี่
เฮ้ยไม่ระวังไก่นะ
เออ
มีไก่ชมพูด้วย
โคตรร้อนมาเดินหาน้ำกินก่อน
แก้วเล็กสองแก้ว
เดินหาน้ำกินก่อนครับ เอามาจับกันเดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่เลยเหรอ เอาเลือกไป เอาเลือกไปอันหนึ่งข้าวเลือกไป
เอาเสียภู
เลือกไป เอาดึงไปเลย เอาน้ำดึงไป
น้ำ
ดึงไปเอาเนวเนวดึงไปเนว
เฮ้ยหนอขอเปลี่ยน
เอาแม่ดึงไปอันหนึ่งก่อน ได้เลขอะไร
สามศูนย์
หนูเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
จบเดี๋ยว ให้เหลือกตาดิลูก บรรยากาศโคตรร้อนเลยวันนี้ เอาเนี่ยดึงไปหนึ่งใบแล้วลอตเตอรี่ไป
ซื้อหกใบแล้ว
เอาเนี่ยเดี๋ยว อะไร
สองห้าสาม
ไม่เอาเลขสองตัวค่ะ
แปด
แปดห้าค่ะ
แปดห้าค่ะ
ของหนูสามศูนย์
ถือแล้วของใครของมันถือแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ค่ะ
ไม่ค่ะจำได้ค่ะแปดห้า
สามศูนย์
เก้าศูนย์ วันเกิดน้อง
หนูหนูจำไว้ว่าพ่ออายุสามสิบ
จำเลขสามตัวด้วยเลยแต่เดี๋ยวเปิดซื้อ
อ้าว ไม่ทันแล้ว
แค่สองห้าก่อนหนูสองสามห้าสองห้าสามไปเดินดูลอตเตอรี่ไป
ของหนูเท่าไหร่นะสามตัว
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า
ไปเดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่กันจุดประทัดถวายแก้บนเสร็จแล้วได้มา สิบเลขหนูซื้อหมดเลยคะต้นน้ำ
ใช่ค่ะ
พี่ก้าซื้อหมดเลยไหม
ใช่
ดูเหงื่อดิ
มุมนู่นนี่
วันนี้ไม่ได้เที่ยวเลยว่าไข่ร้อนเกินนะหนูว่าไหม
ใช่มาก
กลับโรงแรมดีกว่านะเดี๋ยวเออ
ดูเรือ
ได้แล้วเท่านี้ก็มาแก้บนแล้วเดี๋ยวปีหน้าได้อีกสองสามล้านกลับมาอีก
เดี๋ยวเราแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปไปดูโรงแรมนะ
สามคลิปเลยเดี๋ยวคลิปรีวิวโรงแรมแล้วก็คลิปไปวัดสิวโค ใช่ไหม คลิปนี้อะ
คลิปนี้ก็
จบไปก่อนนะคะ
จบไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะค
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็
บายบายเจอ
ะ
กดกระดิ่งด้วย
กันที่โรงแรมค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บายบายดูเลขดูเลขดิ
จุ๊บ อุ้ย
บาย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  บายบายปิดแล้ว
บาย